ก็สวัสดีด้วยนะฮะ วันนี้อยู่เกมอวตาร อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ เออ ผมจะเล่นนี่ครับ เป็นสายล็อกเกอร์ อ่า <laughs> อ๋อ แล้วก็ไปเข้าเกมครับ อืม เข้าเกมไป อัดแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่งแต่มันจะมีปัญหาหน่อย คือว่า ภาพมันไม่ชัดครับ เออ มีแต่คนสงสัยว่า เฮ้ย ไอ้นั่นมันถ่ายรูปลงเฟซมัน มันกดตรงไหนวะ เออ นี่ อวตารรูม นี่ เข้าไปเลย นี่ สร้าง คนที่จะแต่งครับ แม่งต้องเติมก่อนครับ แม่งแพงครับ เออ แม่งต้องเสียเงินเพชรด้วยนะครับ แต่ผมไม่แต่งครับ ผมไม่รวยครับ ไปสตาร์ทเกมครับ ตกลงไปเลยครับ อ่า นี่ มาแล้วครับ นับเวลาถอยหลัง ตัวนี้ผมเนี่ยเซียนครับ เมื่อกี้อัดไปแล้วครับครั้งหนึ่ง ภาพไม่ชัด ตัวก็อ่อน เวลหนึ่งสไน แม่งเล่นยังไง ยิงเหี้ยอะไรแม่งเขาก็ไม่ตาย เอามีดฟันแม่งยังตายโคกเลยเนี่ย แม่งเป้าก็ไม่มีให้ แต่ตอนนั้นมันจะวิ่งเร็วนะฮะ เออใช่ดูวันเหี้ยอะไรเอาเหอะนั่น คูร็อกเจอร์ ไปครับ ตัวนี้แม่งวิ่งช้าครับ อืม วิ่งช้า อืม แหลก แหลกหน่อยครับ แหลกหน่อย เฮ้ย เออ แล้วแค่นี้ ดูครับ นี่คือการยิงแล้ว มาแล้วครับ มาครับ อืม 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 ครับ พันครับ โอ้โห แม่ง นี่ครับ ถ้าเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนไหมครับ นี่ขีดมันจะเต็ม อ่า ไป โอ้โห แม่งเจอแล้วครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ไม่หายตัวครับอยู่แล้วครับ ไม่ต้องคลัช ไม่ต้องคลัช อีกตะคลัช โอ้โห โอ้โห โอ้ my god โอ้โห โอ้โห แม่งฟาดสัตว์ แม่งกากหนี พูดได้พูดไปแล้ว ไอ้นี่แม่งพูดไม่ได้ นี่ก็อยู่ทีมแดง แม่งสองศูนย์สัตว์เอ้ย เอ้ย สัตว์เอ้ย มีอีกแล้วครับ มึงจะมาทางนี้ใช่ปะ นั่นไง ดักทันครับ ดักเขาจะตายก่อนนะ อืม แม่งเดียวไปครับ เฮ้ย เสร็จนั่นไงครับ สังหาร เรียบร้อยครับ ไม่ทันไรก็ตายครับพวกนี้ อย่าไปถือสาอะไรกับมันมาก อืม ยิงต่อครับ ฟันครับ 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 อุ้ยตาย โอ้แม่ง อะไรวะ ดูเลือดดิ แม่งรอดได้ไงวะ หาลูฟี่นี่แม่งฟันขี้แตกสัตว์ อย่ามาลูซี่อุ้ย ลูซี่ยิง ในปืนรัวนั่นไงใส่ไปต่อสังหารสังหารโหดสังหารโหด เฮียแม่งเจอสองโอมึงอยู่หลังคา อยู่หลังคาใช่ปะ อยู่หลังคาใช่ปะ แม่งกูยิงได้แม่งกูยิงไปแล้วอยู่หลังคาใช่ปะ นี่แม่งกูแม่งเข้าไม่ได้สักตัวมึงอยู่หลังคาใช่ปะ ดิแม่งมั่วเออแม่งอยู่หลังคาใช่ปะ อ่า ไม่สนนี่นี่เปลี่ยนแม็ก ซับครับพี่บี้ครับ โอ้ยี่สิบสิบเจ็ดอันไงครับปืนครูเป็นไงครับ กูขอด้วยครับอุ้ยอุ้ยระวังครับระวังครับกูมีครับกูมี กูมีครับกูก็มีเออโอ้ไม่ฟันลูกพี่ฟันลูกพี่ลูกพี่ฟันมันลูกพี่ลูกพี่ฟันมันอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งดูเลือดเหลือนิดเดียวอ่ะอุ้ยอะไรวะ นี่กูอ่อนขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แนวผู้ชายอ่ะโอ้กูเห็นมึงแล้วว่ายิง โอ้กูไม่ได้จะพังปราสาทนะเฟ้ย มันต้อง โอ๊ยมันไม่มีนั่งครัชเออเดี๋ยวผมอยากเล่นเมื่อไหร่อยากเล่นทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้เลย ลงเอาเองนะไปหาวิธีลงเองไม่สอน <laughs> เออคือว่าแม่ง โอ้ยโอ้ย โอ้ยมึง ยิงงูตรงนี้เลยเหรอเนี่ย อุ้ยอุ้ยเจอจะจะพี่จะเรื่องลงนึกว่าทีมเฮ้ย แม่งเจอแล้ว แม่งบุกฐาน ฐานแล้วยิงฐานแล้วยิง ฐานแล้วยิงได้ได้ยิงแม่งเลยโอ้โหมึงอยู่นี่เหรอ โอ้โหมึงอยู่นี่ก็ไม่บอกไม่อัดเลยครับอืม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 บอกแล้วว่า แม่งเต็มเลยเย้ นี่ขี้แย่งแล้วพวกนี้ แม่งสัตว์แย่งเหี้ย แม่งสไนนี่แม่งเกรียน มันก็จะแม่นยี่อะไรตั้งหนาเนี่ย ดูดิ โอ้ยเอ้ยแม่งกูไม่ได้ที่เหลือเว้ยแม่งดูดี ไป ไป อุ้ยเห็นแล้ว เห็นแล้วอุ้ยเอ้ยอุ้ยแม่งเก่งว่ะ นี่ฟันหน่อยทำไมเก่งจังเลยนี่ ยิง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 โอ้มาแล้วเจอสัตว์ ยิง เอ้าไม่ไม่ลดโอ้ไม่ เออ เออไม่ลดโอ้นี่เออแม็กกระสุนก็ไม่จำกัดฮะแม่งไอ้ไม่ไอ้ไม่ยิงได้ไม่อั้นโอ้แม่งเจอเต็มครับ ก่อนอื่นเราต้องไปก่อนครับเก้าสิบสามนัดเย็นครับเอาเจเอาเก้าสิบสามเจ็ดนัดเต็มร้อย ไม่เจอเต็มนี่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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอุ้ยอุ้ยสไนอุ้ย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 โอ้ก็อุ้ยไปขับขับกลับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ต้องอาศัยเพื่อนเอออาศัยลูฟี่ไปอุ้ยเจอแม่งสัตว์ แต่กูแม่ง ขอด้วยกูขอด้วยดิ โอ้โห my god มันยิง โอ้ my god นี่กูจะที่ลอยแล้วนะเนี่ยกูที่โอ้ย สีน้ำเงินบ้าเอ้ย โอ้เลเวลสิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่เลเวลหนึ่ง ไอ้นี้แม่งผีอย่าไปยุ่งกับมันเถอะ ครั้งที่ดีแม่งเล่นตัวนี้ครับสะใจเชื่อผม แต่แม่งเรายิงครับคนที่ชอบยิงแม่งก็เล่นตัวนี้แบบผมอ่ะ เฮ้ยอุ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 ้ยเจอจะจ่าอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิงผมอุ้ยอุ้ยมึงยิงกูไอ้สัตว์ แม่งดูดิแม่งมาแต่ไหนวะ ฮึบอืมตอนนี้เราได้ที่รวยนะครับก็เล่นไม่เป็นเท่าไหร่ เฮ้ยเห็นแม่งเลยสัตว์นั่นไงนั่นไงนี่ก่อนนี่นี่นี่แม่งเปลี่ยนลูกกระสุนทำไมเนี่ยมันมันการชิมกับไปเด็บอ้าวไอ้จอกก็ โอ้โห ออกมาหาเหี้ย ฟาดแม่งเลยครับฟาดฟาด ฟาด ฟาดช่วยนี่กูเชื่อใคร เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้วก็ยิงสังหารโหด <laughs> โอ้ย my god อุ้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วกูเจอมึงอีกแล้วเนี่ย มึงฆ่าตูมาสามตัวแล้วนะเฟ้ย มึงให้กูเป็นอิสระไม่ได้สักครั้งเหรอวะ ไหนมึงอยู่ไหนยิงแม่งมั่วครับ เหี้ยแม่ง เมื่อกี้คิ้วกระดิกด้านขวาร้ายซ้ายดีโอ้ร้าย หรือว่ากูจะ ไปไฟวิดีโอไม่ได้วะ เออกลัววะ อืมอืม อืม <laughs> โอ้ยขึ้นยากว่ะอืมอืมอุ้ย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 มา เราต้องอาศัยเพื่อนไปก่อนอืมนี่คือการบักโอ้โหอุ้ย นี่ผมแม่งติดไอ้เหี้ยเอ้ย ตั้ม หลบในใต้บันได อ่ะเสร็จแล้วมา ยิงแม่งเลยตั้มเป็นไงล่ะครับ นี่แหละครับ นี่เดี๋ยวผมมาทางนั้นเองนะครับฮึบ อุ้ยได้ครับ โอ้โอ้ my god มึงยิงแบบมึงไม่เว้นกูเลยอ่ะ นี่มึงสงสารกูบ้างดิ ไหนอ่ะโอ้ my god แม่งมาเป็นชุดเต้นสัตว์ นี่นี่กูสัตว์ มึงหยุดได้แล้วมึงหยุดได้แล้วมึงหยุดได้แล้วอย่าฆ่าผมเลยเอายัง reload อยู่ไปไม่ reload แล้วไม่ reload กระดึบกระดึบ กระดึบเอ้ยแม่งบุกอย่างเดียวคัช เดี๋ยวนี้เพื่อนเยอะครัช เนี่ยครัชเออยิงครัชยิง ยิงครัชนั่นไงช่วยครัช ช่วยแล้วครัช อุ้ยอะไรวะกูช่วยมึงนะเนี่ยแม่งกูยังไม่ได้สักตัวเลย ช่วยเลยครัช เออช่วยแล้วครัช อุ้ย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 ครัชโอ้ นี่ลูฟี่มึง มีตาหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่เจอแล้วครัชยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย ลูกแม่งจะจ่าหน้านี้กูไม่ไม่ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยกูไม่เก่งเลยกูไม่มีฝีมือ มึงเอาหัวฟาดกูเลยมึงเอาหัวมึงอย่าฟาดมั่วสัตว์นี่ นี่นี่ อืมนี่ผลของการมักง่ายที่จ่อย อืมที่จ่อย เล่นแม่งอย่างนี้แหละ ที่จ่อย ให้มันจบเกมแม่งเลยเฮ้ยพลาด เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ ปีนหลังคาปีนหลังคาอุ้ยอุ้ยตกเกลือโอ้โหนี่กูทำอะไรอ่ะ โอ้แม่งยิงกันสนั่นหวั่นไหวเฮ้ยแม่งเจอแล้วยิงแม่งเลยเอ้ยเกาะเว้ยกูไม่เกาะเว้ย กูกระสุนละแปดสิบ มึงจะทำให้เป็นฟองน้ำหมดเลยเหรอวะ ออกไป กูจะกูจะ reload นี่ไงกูเจอมึงแล้วออกไปเฮ้ยสตัดมึงเจ็บแน่นี่ ปังนั่นไงแม่งเข้าเลย โอ้ย หลบได้ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเอ็งนั่นไง แม่งสัตว์ แต่ก่อนทำไมกูเฮ้แบบนี้วะ คนเรามันต้องหาที่เล็งก่อนนะฮะ อุ้ย ลูกกูเลยเหรอ มีสี่เว้ย โอ้แม่งลุมว่ะแม่งสัตว์กาก หัวเข้าหัวเข้าหัว มึงอย่ามาเก่งอย่างนี้นะเพื่อน เฮ้ยแม่ง โอ้ my god นี่มันตาย <laughs> โอ้ แต่แม่งหน้าตาคนตีนด้วยนะเนี่ย โอ้ย มึง มึงมึงไม่ไหวหน้ากูเลยเย้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย แตกมั่วนั่นไงมันมันยืนนะเล่นชุดเลยได้เหลือเครดิตพี่เองนะฮะเล่นชุดเนี่ย โอ้ยแม่งสไนยิงกูแม่ง เกาเหรอ มันแม่งเล่นชุดเลยครับ กูบอกว่าดิโอ้โห นี่เก่งมากอืมแม่งสับเงินพีบีแม่งเล่นสับแม่งหาย มาเก้าสิบห้าเก้าสิบหกโอ้โหแม่งห่างกันคะแนนเดียวโอ้ my god นำแล้วยิงให้มันตายให้มันตายอย่าอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้ จะเกิดเบรกนั่นไงอุ้ยแค่แค่ อุ้ยนี่เป็นไงขาดลอยยิงช่วยกูสิ อุ้ยแม่งแพ้ โอ้ my god โอ้ my god นี่มึงทำอะไรกัน ฟังเกี่ยวมึงมึงฟังไปกูไปกูไม่ได้เลื่อนเร็วอีกแล้วกูจะเลื่อนเร็วไหมเนี่ย เรื่องนี้แม่งเลยครับ นะครับอืมนะครับเฮียอะไรเนี่ยกูไม่อุ้ย เฮ้ยแม่งอัพอยู่เฮียแม่ง ก็ขอจบแค่นี้เลยนะ